นายกยินดี ไทยติดอันดับ 4 ประเทศน่าเที่ยว หลังโควิดสิ้นสุด นายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยินดีและขอบคุณที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกยังคิดถึงประเทศไทย จากการได้รับเลือกให้เป็นอันดับ 4 ในโลกที่นักท่องเที่ยวอยากเดินทางมาเยือนหลังสิ้นสุดโควิด -19 โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า จากผลการสำรวจเกี่ยวกับแผนการท่องเที่ยวระดับโลกของวีซ่า ประเทศไทยถูกจัดเป็นจุดหมายปลายทางอันดับ 4 ของโลก รองจากสหรัฐอเมริกา และสหราชอาณาจักรและอินเดีย ที่น่าเดินทางมาท่องเที่ยวมากที่สุดในโลก หลังโควิด -19 สิ้นสุดลง โดยเมืองท่องเที่ยวยอดนิยมจากการค้นหาทางออนไลน์ได้แก่ กรุงเทพมหานคร ภูเก็ต เชียงใหม่ และหัวหิน ด้วยแรงจูงใจเพื่อการพักผ่อน การหลีกหนีความวุ่นวาย ผ่อนคลาย ผจญภัย และทำกิจกรรมกลางแจ้ง ปัจจุบันมาตรการเดินทางเข้าประเทศไทยมีการผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น จึงเป็นโอกาสที่ไทยจะได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่สนใจเดินทางมาประเทศไทย นอกจากไทยจะมีภูมิประเทศที่น่าสนใจ เป็นที่นิยม มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ สวยงามทางวัฒนธรรม ชุมชนเมืองที่พร้อมด้วยภูมิปัญญาแห่งการเรียนรู้ ยังมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ผ่อนคลายในหลายรูปแบบ เช่น ปีนหน้าผา เดินป่า ล่องแก่ง ดำน้ำ หรือการพักผ่อนริมชายหาด สิ่งอำนวยความสะดวก รวมทั้งเป็นศูนย์รวมอาหารที่หลากหลายเป็นที่นิยม และการบริการที่น่าประทับใจ นายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นในการทำงานของทุกฝ่าย ขอบคุณทุกการผลักดันให้ประเทศไทย เข้าไปมีบทบาทในระดับโลก และรับความนิยมจากต่างชาติได้อย่างต่อเนื่อง พร้อมกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการร่วมบูรณาการการทำงานเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว ให้สะดวกปลอดภัย ประทับใจในการมาเยือนไทย และตอบโจทย์การมาเที่ยวประเทศไทยให้น่าจดจำ ทั้งนี้ขอให้เชื่อมั่นว่าการทำงานของรัฐบาล ซึ่งได้วางกรอบแนวทางตามสถานการณ์การควบคุมโรค จะช่วยให้สถานการณ์อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวฟื้นตัว จึงขอให้ทุกฝ่ายเตรียมการทำงานรับมือการฟื้นตัวในภาคการท่องเที่ยว พร้อมกำหนดมาตรการการทำงานให้สอดคล้องกับกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกด้วย